ไงคะซีนุนิวคะตอนนี้ออกกลับมาออกอีเวนต์อีกครั้งหนึ่งไม่ได้ออกมาเจอแฟนๆอย่างนี้นานแล้วเนาะ
<chuckles>
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับผมแล้วก็รู้สึกแบบคิดถึงทุกคนมากๆใช่เพราะว่าซีรีส์เราก็เพิ่ง
อืม
on เนาะแล้วก็มีแฟนคลับแบบติดตามจำนวนมากรู้สึกดีใจมากๆที่แบบคิดว่าคนเยอะมากกว่าปกติ
ใช่ครับรู้สึกว่า
จริง
น้องนุนิวเองไม่เคยแบบว่าเจออย่างนี้พอหลังจากตอนซีรีส์แล้ว
เยอะขึ้น อืม ก็ มี
เคย
มีมีเคยครับแต่ว่ายังไม่ได้บ่อยมากเท่าไหร่ครับก็ <chuckles> แต่ก็รู้สึกว่าเยอะ <chuckles> เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยครับก็ดีใจมากๆเลยที่แบบทุกคนมาหามาหากันตลอดเลยครับ
พี่ซีต้องช่วยน้องยังไงบ้างคะแบบเฮ้ย
แต่ครับ โอ้ยไม่ได้ช่วยเยอะเลยตอนนี้น้องแบบ NuNew ช่วยเฮียร้องเพลงด้วย
<chuckles> ก็ลองด้วยกันไง
<laughs> ใช่
อ่ะ
ซ้อมซ้อมกันนานไหมแบบกว่าจะขึ้นโชว์ครั้งนี้ซ้อมซ้อม
โอ้โห สองวัน
<chuckles> ซ้อมแป๊บเดียวครับ
สองวันแล้วก็มีติดคิวถ่ายซีรีส์ปิดกล้องครับผมเมื่อวานใช่
อืมเมื่อวานครับ
เมื่อวานปิดกล้องไปแล้วเป็นไงคะโล่งโล่งใจไหมสักทีนึง
มันโล่งไหมก็โล่งแต่ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืมมัน มันโล่งนะครับแต่ว่า อืม
อยากให้มีภาคพิเศษมากๆเรารู้สึกว่า ตัวละครที่เราแบบเล่นมาตั้งแต่ อี พี แรกแล้วเดินทางมาเป็นปีอะกว่าจะแบบเวิร์กช็อปกันหรืออะไรกันอะไรเงี้ยมันแบบ ผูกพันกับตัวละครไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบใจหายทุกครั้ง
อืม
อย่างที่มันช้าเพราะว่าเราติดโควิดด้วยช่วงหนึ่ง
ในทางในทางนู้นนิว
ใช่ใช่ช่วงหนึ่งครับผม
อ๋อใช่ครับ แบบผมก็ ก็ จะว่าดีใจดีใจดีใจอยู่แล้วครับแต่ว่าก็มันก็เสียใจแหละที่เหมือนถ้าเกิดสมมุติว่า อย่างสมมติว่าถ้าเราถ่ายภาพพิเศษจบแล้วครับก็คงไม่มีแบบ เราก็คงไม่ได้เล่นเป็นหนูเกื้อหรือว่าเฮียเหลียนอีกแล้วครับมันก็จะเหงาเหงาโล่งๆโหวงๆหน่อยครับ
จะมีใช่ไหมภาคพิเศษ
อยากให้มีครับ
จริงๆมันมีแอบลุ้นได้ไหมคะว่าเฮ้ยมันจะมีภาคพิเศษนะอะไรอย่างเงี้ยตอนพิเศษ
แอบลุ้นได้ไหม
ก็ถ้ากระแสตอบรับหลังจากนี้ดีก็น่าจะมีครับ
ใช่ อืมอืม ใช่เพราะว่าส่วนตัวพวกเรานักแสดงทุกคนอยากทำอยู่แล้วใช่ก็ต้องดูแบบว่าทุกคนแบบ
อืม
support ขนาดไหน
แต่แต่อย่างตอนนี้ที่ on air อยู่อะครับมันความเข้มข้นไปถึงไหนแล้วอะครับตอนนี้มันใกล้มัน
อืม
ความเข้มข้นนะฮะเริ่มใส่น้ำปลาไปหมดขวดแล้วตอนนี้
อี พี อืม <laughs>
มีน้ำมีน้ำตาลผสม
เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
ใช่แล้วก็มีความเปรี้ยวมะนาวของมะนาวแล้วมีพริกด้วย
ทุกรสเลยครับ
อย่างกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันลบภาพซีรีส์วายเดิมๆไป
<laughs> มีทุกรส
เยอะเลย
โอ้ยก็รู้สึกดีใจมากฮะเราก็รู้สึกเหมือนกันเรารู้สึกดีใจมากๆที่ได้เล่นเรื่องนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าค่ายมันดีเวิร์คเป็นคนทำแล้วเราก็แบบอยู่กับพี่ออฟกันอยู่แล้วเนาะเรารู้สึกว่าพี่ออฟเป็นคนแบบตั้งใจมากๆ
อืม อืม
detail มากๆแล้วก็เสนอมุมมองหลายมุมมองมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบดีใจมากๆใช่
ใช่ครับ
จริงๆเราสองคนได้ติดตามพวกคอมเมนต์พวกอะไรต่างๆไหมคะ
โหประจำ
มีมีประจำเลยครับตลอดเลยครับ
<laughs> ทุก week เลยครับทุก week ใช่
ก็อย่างพอ อี พี หนึ่ง on เสร็จปุ๊บเราก็จะนอนกันประมาณตีสี่ตีห้าครับ <chuckles> เพราะว่ามัวแต่นั่งอ่านคอมเมนต์ในทวิตตลอดเลย
ใช่น้องแบบอ่านทวิตเก่งมาก
<chuckles>
หลังจากนี้จะมีฉาก love scene ดูๆหรือมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆได้ดูบ้างไหมครับ
ก็เดี๋ยวดู อี พี ต่อไปฮะว่า
จะเป็นอย่างไรครับ <chuckles> มีต่อไปเข้มเอ่อเรียกว่าเข้มข้นไหม
จะเป็นยังไงครับผม เรียกว่า
<laughs> นั่นแหละครับต้องรอติดต้องรอติดตามครับ
ใช่ไหมจริงๆมันก็เข้มข้นเรื่อยๆแหละครับไม่ใช่แค่ อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปต่อไปเรื่อยก็จะมีความเรื่องเรื่องราวต่างๆมาให้มากมายครับ
อืม
อย่างอย่างด้วยความกระแสมันดีขนาดเนี้ยครับจะมีโปรเจกต์ที่แบบว่าเป็นแบบ fan meeting หรือแบบอะไรเพื่อ เกี่ยวกับนี้ไหม
โหอันนั้นอันนั้นอยากทำอยู่แล้วส่วนตัวถ้าเราแบบมีส่วนตัวสำหรับผมถ้าเรามีแฟนคลับต่างจังหวัดเนี่ยอยากทำแบบทุกภาคเลยด้วยซ้ำแต่อยากทำ
อืม อืม
มีแน่นอนเราว่ามีแน่นอน
ใช่ครับ